เอาสวัสดีครับเซียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้มื้อนี้ถือว่าเป็นโชคดี
ครับ
ได้มาพ้อเซียน
คุณพ่อซื้อวันไหนก่อนครับขอโทษครับ
พ่อศักดิ์ครับ
พ่อศักดิ์
พ่อศักดิ์คือเซียนศักดิ์เนาะครับ
เพื่อนสาวนะครับ
ครับ
ปกตินี่ เฮ็ดมาโดนมันได้ครับ ตัวเลขนี่เคยเฮ็ดแนวทางตัวเลข
โอ้ผมเฮ็ดมา ประมาณ20 ปีแล้วเด้
เป็นเลขสูตรมันบ่ครับ
ครับเฮ็ด20 ปีแล้วเด้
โอ้บ่มันธรรมดาได้20 ปีนี่
โอ้โดนเติบ
โดนแล้วเด้20 ปีเด้ผมเฮ็ดมา
แต่จี้ไปอยู่ไสเนาะเนาะ YouTube คือบ่มาบ่พ้อเนาะ
งวดนั้นก่อนนี่สามงวดนี่ก็ผมว่าประกันเก้าสามก็มาสามงวดเด้อ
ครับ เข้ามาแล้วจักงวดติดครับนี่
มันเก้า ตัวเดียวเนี่ยผมประกันได้ทุกงวดเลย
คันโตเดียวนี่20 ปีเฮ็ดมานี่บ่พลาดเลยบ่ครับ
ครับบ่มีพลาด ได้ทุกงวด
โอ้ยนี่ถือว่าคักแล้วเด้อบัดนี้ เตรียมสมุดปากกาไว้นำเด้อพี่น้องเฮาก็ได้
แล้ว แต่ว่างวดนี้เนี่ยผมมาเจ็ดนั่นล่ะ
งวดนี้มา7
ครับ
สำหรับเซียนนี่เลขตัวเดียวนี่บ่เคยพลาดเลยบ่ครับ
ครับผมให้เจ็ดตัวเดียวละงวดนี้ เจ็ดตัวเดียว
20 ปีเป็นจังไดพี่น้อง
แต่ว่ามันผู้เฒ่าเป็นผู้เลี้ยงว่า อันข่อยเลี้ยงงูไว้อาจารย์ผู้เฒ่าว่าผมก็เลยคิดว่า
อันนี้ฝันมันบ่ครับ
ครับ ผมก็เลยคิดว่าเลขมันสิมีเก้า เก้ามามันสิเป็น97นะตัวเก่านะผมมาบอก
งวดนี้บ่
ครับงวดนี้ล่ะ
คันเก่ามามันก็สิเป็นตัวเก่าติ
ครับผมยันมันเป็นตัวเก่าเพราะว่า98มันก็ออกไปแล้วได้นำกันได้
ครับ
เกิดมันเป็น97เพราะว่างูมันเป็นเจ็ดได้ปลาควาก็เป็นเจ็ดได้งูมันกินปลาควาได้
ในฝันมันเอาไป
ครับในฝัน เจ็ดผมว่ามาเจ็ดนะเต็มเลยล่ะ
อันนี้ความฝันเห็นไปเข้ากับสูตรมาครับที
ครับไปเขาครับไอ้ที่ผมเฮ็ดไว้ล่ะผมเฮ็ดไว้มันก็ได้เจ็ดครับได้เจ็ดครับไอ้หนึ่ง
่ ครับ เลขตัวเดียวนี่มี7กับ1มันบ่
ครับ
แสดงว่า คล้ายๆกับว่าเด่น7
เล่นเจ็ดร่องหนึ่ง
รอง1 เขียนนะครับ
ครับ
เด่น7รอง 1
ครับเดี๋ยวมันมีตัวร่องนะร่องหนึ่งถ้าเล่นเจ็ด
ครับ คือเด่น7
ร่องหนึ่ง แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิออกนำกันบ่นะผมก็บ่รู้กัน
ครับแต่ว่าเด่น7เนาะครับเนาะ
ครับแต่ว่าเล่นเจ็ดร่องหนึ่งนะผมบอกเลย งวดนี้ ว่าจังซั่นนะตามหลักตามสูตรที่ผมเฮ็ดมานะที่ผมฝันมานะมันเข้าสูตร
ตามสูตรเนาะครับเนาะ
ขอย้อ
เด่น 7
นสถิติขึ้นงวดที่ผ่านๆมานะครับ
งวดที่ผ่านมาน่ะผมก็
ครับ
เฮ็ดมามันได้เก้ามา
ครับ
วันนี้ก็มาฝันเห็นผู้เฒ่ามันก็เป็นเก้าคือเก่า
เป็นเก่าคือเก่า
ครับ
ผมก็ตีถือได้ผมว่า97 98 94 95คือสี่ห้าคู่นี่ถือ
โอ้ มันที่เข้ากับความฝันบ่พ่อครับ
ครับมันตรงกับความฝันผมนะ
อืม อันนี้สิบ่พลาด
95ผมให้สี่คู่เรื่องใน95 96 97 98เนี่ย
ครับ
งวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างกันบ่ครับ
ก็ถือเบิดเด้ถือทั้งบนทั้งล่างเดียวไหน ครับ ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
ให้เพิ่นไปจักคู่ครับซี่
สี่คู่
ให้ไปซี่หาง
เขาเจ้าถืออยู่เด้
ถือทั้งบนทั้งล่างโอ้บ่ธรรมดา
ไม่ ครับ
โอ้ยเสียดายบ่พอเสี้ยนเนาะ
สามงวดแล้วผมว่ามีเก้ามันก็มีเก้าสามงวดเด้
ครับ
ย้อนหลังนะ
ครับงวดนี้พ่อให้เจ็ด
พวกนี้ผมไม่เจ็ด
เด่นเจ็ดรองหนึ่ง
ครับลองหนึ่ง
จับคู่ให้มันเป็นอย่างพ่อ
ครับคู่นี่ก็
ครับ
มันก็เป็นทำหนึ่งป่ะ
ครับ
1 5 1 6 1 7 1 9ล่ะ เนี่ยสี่คู่นี่ตอนนี้พ่อ
อ๋อ ครับ
ติดหนึ่ง
15
1 6 1 7 1 9ตอนนี้ล่ะ
16
ครับ
ถ้ามาหนึ่งเด้
17
ถ้าแม่นมาเก้าที่ ผมคันมาบอกตัวเก้าผมก็สิให้ มันก็สิเป็น95
ครับ
95แล้วก็91
ครับ
ประมาณ97นี่ล่ะ
ครับ
95 91 97
95 91
97
97
ครับ เนี่ยผมคิดว่าจังซั่น
ครับ บนและล่าง
ครับทั้งบนทั้งล่างน่ะเลขก็บ่หลายตัวเด้
บน ครับ
เลขหกหาง
ครับ
เจ็ดหาง
เพราะงวดบางใดผมให้สี่คู่เนาะทั้งบนทั้งล่างสี่คู่ตอนนี้เลย
ครับ
แต่ว่างวดนี้
บอกก็เจ้ายังถืออยู่
ถ่ายเสี้ยนเน้นให้สิเน้นตัวใดครับเนี่ย
เนี่ยน่ะ
ครับ ขีดเส้นใต้ให้เลยครับ
เนี่ย เดี๋ยวผมมีเขียนให้
วงกลมให้ก็ได้
นี่ผมเน้นที่
ครับผม
เน้นผมก็เน้นตัวนี้แล้ว เนี่ย นี่เด้อ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ นี่แหละสามนี่แหละ1 2 3 4 5นั่นแหละตัวนี้แหละนี่
ครับเน้นให้หาหางเนาะครับ
ครับ ครับหา หาคู่หาหางนะนี่ให้
มี 16 17 19เนาะ
ผมเอง นะ ครับ
อันนี้คือหลักหนึ่งเนาะครับ
ครับคือหลังหนึ่ง
ถ้าเก้ามาก็สิมี95 91 97
95 ครับ95 91 97
97เป็นเลขตัวเก่าเสี้ยนเลยบ่วงกลมให้เนาะครับ
ตัว โลกตัวเก่า ผมก็เลยบ่วงกลมมันเป็นเลขตัวเก่า บางเที่ยมันก็ออกบางเที่ยมันก็บ่ออกนะมันก็บ่แน่ใจนะ
ครับ ครับ แต่ว่าเลขเด่นนี่เลขติดนี่7นี่
เจ็ด
คิดว่าจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ไว้ผมว่าล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เจ็ดเนี่ยล้านให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
7นี่ให้ล้านเปอร์เซ็นต์วงกลมให้เลยครับ
ครับ ครับวงกลมไปเลยเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์มาเถอะล้านเปอร์เซ็นต์
มาแท้ป่ะครับ ครับ
7 ล้านเปอร์เซ็นต์
เนี่ยร่องหนึ่ง ตอนละ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยผมให้
ล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า มันก็สิใกล้เคียงกับความฝันผมนะ ความฝันผมกับฝันเห็นนั่นปลาคอน้อยงูเห่ามันมาละมันก็เป็นเจ็ดมันไหม
ครับ
ครับ
ทั้งป่าทั้งงู
ครับ
ปลาดุกมันตายมันสิมีที่แปดมันตายไหม
ครับ
มันก็คำว่าตายมันก็ต้องบ่มีแมันบ่
ครับ
มันต้องเป็นศูนย์บ่ซั่น
ต้องเป็นศูนย์ บาดนี้เฮ็ดจังไดบาดนี้หาอยากติดต่อเทียนเซียนหาเลขออกมางวดต่อไป
โอ้ ติดต่อผมติ
หมายเลขโทร
มีเบอร์โทรป่ะ
หมายเลขโทรมีไหมครับไอ้08 เดี๋ยวผมเขียนให้
เอา เซียนเขียนเบอร์โทรให้ครับ
เมียนบ้านผมอยู่พะนอหมดละหาเมียผมเลย
บ้านยังก่อครับ
บ้านดงพะนอครับ
ดงพลยอ
นี่ในดงพะนอข้ามไป ข้างๆที่เขาเฮ็ดรองเท้าไหม
อืม
21206213นี่ละ
พ่อยังก่อพ่อศักดิ์
พ่อศักดิ์
ครับ
คือผม
ขอบคุณครับ
ครับ พ่อศักดิ์ คือพ่อศักดิ์แต่ว่าผมมากันล้านเปอร์เซ็นต์เลยเจ็ด
มา 7มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าผมฝัน เห็นทั้งปลาคอเห็นทั้งงู มันก็ต้องเป็นเจ็ดนะ
ฝันเห็นเทิงบักคอ ฝันเห็นเทิงงู
มันกินงูมันงูนี่มันกินปลาคอพร้อมนะก็ที่ว่า
งูกินปลาคอดีครับในฝัน
ครับ งูกินปลาคอ ผมก็เลยว่าเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนผมฝันเห็นผู้เฒ่ามันก็ยังมีเก่าเนาะ มันมาตรงกับไอ้สูตรที่ผมเฮ็ดไว้
ครับมาตรงกับสูตรมาตรงเลขสูตรพอดีเนาะ
สูตรที่ผมเฮ็ดไว้เนี่ยมันได้เจ็ดหนึ่งร่องหนึ่งล่ะ
เด่น7รอง
เด่นเจ็ดร่องหนึ่ง
1สำหรับเลขตัวเดียวนี่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ
ครับล้านเปอร์เซ็นต์เจ็ดตัวเดียวเลย ล้านเปอร์เซ็นต์ ผู้ใดสิว่างได้ก็สร้างนะผมมั่นใจเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เส้นวิ่งเส้นแลน
ครับ
เส้นวิ่งเส้นแลนคือ7ตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวครับ
เลขออกกำลังกายเนาะครับ 7ตัวเดียว
ครับ เจ็ดตัวเดียว
เส้นเน้นให้แล้วครับ
ผมเรียนให้แล้ว
คือพ่อศักดิ์นี่
แต่มัน แม่นนี่เรียกไปหาผมรอดอยู่บ้านดงนี่ผมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ล่ะ
เลขตัวเดียวนี่20 ปีนี่บ่เคยพลาดบ่ครับ
ไม่บ่พลาดอย่างเดียวแล้วแต่ผมเน้นตัวเดียว
20ปี
ทั้งหมดกวนนี่ผมว่าเข้าสามงวดก็ถือสามงวดนี่แหละ
ครับ เอาถือว่าคักแล้วล่ะเฮา
เน้นรักให้ได้บ่ครับ
ลัก
ครับ
เน้นในมันก็อยู่สูตรอยู่เฮียนหมดแล้วผมก็จำบ่ได้เนาะ
อ๋อมันต้องไปมันต้องเบิ่งสูตร
ครับต้องมี
ครับ
เอา
สูตร
อันนี้ให้เซียนถือให้นะครับในตัวเลข
ครับ
ตามนี้แหละเนาะ
นี่แหละนี่ทำนี่ละ
ครับ
ครับที่ผมเรียนไว้
เอาพี่น้อง FC มื้อนี้เฮาโชคดีครับ
พี่น้องเนี่ยนำเอารถ <laughs> แต่ว่าผมก็บ่รู้คือกันนั่นล่ะแต่ว่าผมออกความฝันกับสูตรผม
ความฝันมาตรงกับสูตรของพ่อศักดิ์หรือเซียนศักดิ์ก็ว่าได้เด้อพี่น้องครับ
ครับ ตรงกับสูตร สูตร ครับเจ็ดร่องหนึ่งนะถ้าเจ็ดในล้านเปอร์เซ็นต์ผมมาแน่นอน
7 นี้ให้คะแนนไปที่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสีแดงๆเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับนั่น
ครับแหมคะแนนล้านเปอร์เซ็นต์เลย ครับ ผมให้ล้านเปอร์เซ็นต์
แคปหน้าจอไว้ครับ
ร่องหนึ่ง
ถ้ามักถ้าชอบก็ตามทับครับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
ครับ ครับครับแม่นครับ
ถ้ามักถ้าชอบก็
แล้วมักไผมักมันเนาะ
ครับไปหยิบจับลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ถ้ามักถ้าชอบครับ
หาห้ามกันบ่ได้นะ ครับ แต่ชอบก็ซื้ออิหยังลอตเตอรี่ไว้ก็ได้
ครับ
เขาบ่มั่นใจเขาก็ซื้อน้อยๆบ่ล่ะ
ครับ ครับใบสองใบเนาะก็ว่ากันไปครับ
ผมก็บ่ได้ว่าผม
ขอหัน
มั่นใจแน่นอนนะ
เอียงทางนี้จักหน่อยนะครับ
ครับบ่ได้มั่นใจแน่นอนปานนั้น
ครับ
ผมก็บอกให้ในหลักการของการเล่น
ครับ
เลขเนาะ
ครับแนวทาง
แนวทางนะแนวเฮาสิ
อันนี้เป็นแนวทางให้
ให้มันตรงเป๊ะมันก็
ครับ
อาจสิเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮา
ครับครับ
บ่แม่น ผู้ตาทิพย์หูทิพย์แม่นบ่ซั่น
ครับอันนี้เฮาให้เป็นแนวทาง
ครับให้เป็นแนวทางครับ
ขอบคุณครับ
ตัวนี้ล่ะครับ
เอาท้ายคลิปขอบคุณพ่อศักดิ์หลายๆเด้อครับที่มาให้แนวทางมื้อนี้ครับ
ครับครับครับขอบคุณหลายครับ ครับครับบ่เป็นหยังครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมไปบ้านผมก็ได้บ้านผมก็ย่อบัดกันมันเบิ่งงวดนี้กัน
ครับผมขอบคุณครับ ครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆ